บนถนนเส้นเดิมทุกวันถูกเติมด้วยเรื่องราว ร้อยพันหมื่นแสนข่าวเราเก็บมาบอกคุณ ตื่นมาพบเจอเรื่องใดวันนี้คุณจะทันโลกก่อนใคร เปิดเรื่องราวให้เช้าวันใหม่ พระรามเก้าข่าวเช้า
ต่อไปก็จะเป็นการอภิปรายของ
สนชเลือกนายกวันนี้ข้าเสนอชื่อเดียวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เจอแล้วออดี้ที่แจ้งหายโจรแอบขับมาจอดทิ้งในซอยสาทรสิบสี่ตอนห้าทุ่ม พะเยาสองทุ่มรถพ่วงลงเขาแหกโค้งชนรถทัวร์ตายสี่เจ็บนับสิบ น่ายกย่องพลเมืองดีขับกระบะชนมอเตอร์ไซค์สามโจรปล้นแบงค์ไทยพาณิชย์พระรามสอง โดนยิงสวนบาดเจ็บ สรุปคนร้ายหนีได้สองบาดเจ็บโดนจับหนึ่ง ในหลวงทรงรับเด็กอุบลป สี่ ที่พ่อแม่ทิ้งให้อยู่คนเดียวไว้ในพระราชานุเคราะห์เรียนให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ อเมริกาทำได้แล้วอุปกรณ์ช่วยผู้พิการทางสายตาใช้นิ้วอ่านหนังสือได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันพระราม 9ข่าวเช้าวันนี้ส่วนมากจะเป็นข่าวดีที่พาดหัวเอาไว้นะครับโดยเฉพาะข่าวดีที่สุดก็คงจะเห็น
ค่ะ